เอวัมเม สุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตรัสนรโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนาเสวิตาพายโยจายังกามิสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโค โคอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา
จักขุกรณี
ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอายเม วะอริโยอาทังคิโกมาโคสายทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมา
ปฏิปทา
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี
อุป
สมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง
ชา
ติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิดชังนรพติตามปิทุขังสัง
กิเต
นะปัญจุปาทานาคันธาทุขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง
ยายังตัน
หาโปโนภวิกานันทิราคสหคตราตรัตระตรัตตราพินันทินีสายติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสสาโคโมติอนารโยอิทังโคปนาภิก
ขเว
ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโย
อัตถังคิโก
มาโคสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป
สัม
มาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา
อุทปาทิ
อาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุท
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัน
ติเมภิก
ขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิก
ขเว
ปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปา
ทิปัญ
ญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุท
ปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเม
ภิก
ขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา
ทิญา
นังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสาชิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเม
สุจักขุง
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสาชิกตันติเมภิกขเว
ปุ
เพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนีย
ปฏิปทา
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปา
ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจังภาเว
ตา
พันติเมภิกขเว
ปุ
เพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุท
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิเนีย
ปฏิปทา
อริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญา
อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวัน
ติปริวัต
ตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนสุวิสุทธังอโหสิอเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโรเก
สมา
ระเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเว
อิเม
สุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุส
สายอนุ
ตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาทิอกุป
ปา
เมวิมุตติอยมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภวติอิธรรมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนวยาการณสมิงปัญญมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวิตมรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินทิสมุทัยธรรมังสาพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเก
ภุมมาเทวา
สัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรามเนนวา
เท
เวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนจิวาโรกัสมินติ ภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานัง
เทวา
นังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวาเนียมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุง
นิมมานร
ตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวัสวัติ
เท
วาสัทธมนุสาเวสุงปรณิมิตวัสวัตินังเทวานังสัทธังสุตวาภามปาริสัชชาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรามปาริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาภามปโรหิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรามปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุส
สาเวสุง
มหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตาภานัง
เท
วานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภาเทวา
สัท
ธมนุสาเวสุงอัปปมานาภานัง
เท
วานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาภัสรานัง
เทวา
นังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
ปริ
ตสุปานังเทวานังสัทธังสุตวาอาปมาณสุภาเทวา
สัทธมนุส
สาเวสุงอาปมาณสุภานังเท วานังสัทธังสุตวาสุภกินหกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุภกินหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหาภลา
เทวา
สัทธมนุสาเวสุงเวหาภรานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอปาปาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
อตาปานัง
เทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกนิฏฐกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยัง
อิสิปตเน
มิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสมเนนวะพรามเนนวาเทเวนวามาเรนจิวาพรามุนาวะเกนจิวาโรกัสมินติ อิติหเตนะคันเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรามโลกาสัทโทอาภวคาชิอายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญา
สิวัตโพโกน
ทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายาสมโต
โกน
ทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อาโหสิ ติ